สวัสดีครับทุกคน เอาละครับมาอยู่กับครูปอนะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับหมวดพระพุทธศาสนานะครับผมในหมวดหน่วยการเรียนรู้ที่5แล้วนะครับก็คือหน้าที่และมารยาทชาวพุทธนั่นเองนะครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย มาดูที่เรื่องแรกก่อนนะครับหน้าที่ชาวพุทธ หน้าที่ของชาวพุทธนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับข้องกับการจัดพิธีกรรมนะครับผม เราดูกันเดี๋ยวว่าพิธีกรรมคืออะไรพิธีกรรมก็คือ แบบแผนนะครับหรือแบบอย่างที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเพื่อส่งเสริมให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ พิธีกรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรนะครับอันนี้พิธีกรรมไปแล้วนะพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คือระเบียบแบบแผนที่ชาวพุทธนะครับได้สืบทอดกันมาเพื่อส่งเสริมความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับผม อันนี้ครับก็เป็นตัวอย่างของการจัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับโดยจะต้องคำนึงถึงความเรียบง่ายนะครับประหยัดและถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับผมประเภทแรกก็คือบุญพิธีนะครับหมายถึงพิธีทำบุญต่างๆของชาวพุทธนะครับจะแบ่งออกไปอีก2ประเภทนะครับได้แก่งานมงคลกับงานอวมงคลนะครับ ต่อมาก็คือทานพิธีนะครับก็คือการถวายทานต่างๆนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างการถวายอาหารพระไตรจีวรนะครับผมแก่พระภิกษุสงฆ์ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกุศลพิธีนะครับก็คือพิธีที่เกี่ยวข้องกับการฟังธรรมนั่นเองนะครับผมการปฏิบัติธรรมนะครับผม อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นการประกาศตนเป็นพุทธมามกะ การรักษาศีลอุโบสถนะครับ โอเคครับในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยควรที่จะปฏิบัติดังนี้นะครับข้อแรกเลยคือควรที่จะเรียบง่ายนะครับไม่ ฟุ่มเฟือยนะครับประหยัด ต้องให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างที่2ก็คือการจัดพิธีกรรมเนี่ยไม่ต้องส่งเสริมการกระทำที่ผิดศีลนะครับหรืออบายมุขอย่างเช่นเราอาจจะเห็นนะครับในโฆษณาตามทีวีบ่อยๆเนี่ย เข้าพรรษาแล้วควรที่จะงดเหล้านะครับอย่างที่สโลแกนว่างดเหล้าเข้าพรรษานะครับอย่างที่3นะครับผมการจัดพิธีกรรมเนี่ยจะต้องถูกต้องตามหลักการทางศาสนานะครับอีกทั้งยังเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการสืบทอดและรักษาพระพุทธศาสนาไว้นั่นเองเมื่อกี้เป็นหน้าที่ของชาวพุทธไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องของมารยาทชาวพุทธนะครับมารยาทชาวพุทธเนี่ยหมายถึงมารยาทที่ควรปฏิบัตินะครับของชาวพุทธเพื่อแสดงความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม หลักๆเลยเนี่ยก็คือการไหว้นั่นเอง เรามาดูในเรื่องของการกราบกันดีกว่าการกราบพระรัตนตรัย นั่นก็คือเราต้องกราบแบบเบญจังคประดิษฐ์นะครับ การกราบแบบนี้คืออะไรคือการกราบโดยใช้อวัยวะทั้ง5ส่วนนะครับได้แก่เข่าทั้งสองมือและข้อศอกทั้งสองนะครับหน้าผากด้วยสัมผัสกับพื้นนะครับโดยกราบ ทีละ3ครั้งนะครับ วิธีกราบ เบญจังคประดิษฐ์นะครับครูจะพูดแค่สั้นๆเนาะก็ผู้ชายนะครับนั่งท่าเทวบุตรเนาะก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลย นะครับตัวตรงปลายเท้าตั้งส่วนผู้หญิงก็นั่งท่าเทพธิดานะครับก็จะประมาณนี้เลย นะลองไปทำกันดู จังหวะแรกนะครับก็คืออัญชลีนะครับก็คือการยกมือประนมระหว่างอกนั่นเองไปนิ้วชิดกันแขนทั้งสองข้างนะครับแนบกับลำตัวไว้ดังในรูปเลยเนาะ อย่างที่สองนะครับจังหวะที่สองก็คือวันทาก็คือการยกมือไหว้นะครับโดยใช้ปลายนิ้วของแม่มือเนี่ยจรดอยู่ระหว่างคิ้วนะครับสังเกตน้องผู้ชายคนนี้ แล้วก็ปลายนิ้วชี้เนี่ยแนบส่วนบนของหน้าผากนะครับพร้อมกับก้มศีรษะแต่พองามนะครับไม่ใช่ว่าก้มงึดเข้าไปตรงนี้ นะมันจะไม่งามนะครับ และจังหวะสุดท้ายก็คืออภิวาทนะครับก็ให้ทอดมือทั้งสองข้างเนี่ยลงมาพร้อมกันเลยนะครับให้มือและแขนทั้งสองข้างเนี่ยราบลงกับพื้นนะครับแล้วก็คว่ำมือเล็กน้อยนะครับให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้างนะครับถ้าเกิดใครดูไม่ออกเนี่ยก็ให้ดูรูปตัวอย่างเลยนะครับตามนี้เลย นี่ ตามนี้นะครับ ต่อมาเราไหว้พระรัตนตรัยไปแล้วใช่ไหมครับเรามาดูการไหว้พระสงฆ์กันบ้างพระสงฆ์ก็ใช้ในกรณีที่ยืนหรือนั่งเก้าอี้นะครับ ก็คือให้ยกมือประนมนะครับโดยนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะอยู่ที่คิ้วนะครับระหว่างคิ้ว นะสังเกตในภาพเห็นไหมน้องผู้ชายคนนี้ จะนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะอยู่ระหว่างคิ้วเลยนะครับ แล้วปลายนิ้วชี้เนี่ยก็จะจรดหน้าผากนะครับผม การไหว้เนี่ยก็เหมือนกับการไหว้ผู้ใหญ่ทั่วไปเลยก็คือผู้ชายเนี่ยเท้าชิดกันก้มเฉยๆผู้หญิงก็ ถอนสายบัวนะครับ เหมือนเดิม ต่อมานะครับไหว้พระสงฆ์ไปแล้วก็เป็นการไหว้บิดามารดาบ้างครูอาจารย์ผู้เขาที่เราเคารพนับถือนะครับ ก็คือให้ยกมือประนมนะครับแล้วก็ไหว้โดยปลายนิ้วชี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างคิ้วแล้วนะครับเราสังเกตไหมว่ามันจะลดลงมาละ ส่วนนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะจรดปลายจมูกนะครับผม ก้มศีรษะโน้มตัวเล็กน้อยนะครับ คล้ายๆกับของพระสงฆ์เลยแต่ว่าเราระหว่าง ที่จะแตกต่างกันก็คือนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ ต่อมานะครับไหว้ผู้ที่เสมอกันอาจจะเป็นเพื่อนเราประมาณนี้นะครับ ก็คือให้พนมมือแล้วยกมือไหว้เนี่ยหัวนิ้วแม่มือจรดที่ปลายคางนะครับ นิ้วชี้แนบปลายจมูกเห็นไหมเราสังเกตไหมว่ามันจะมี3ระดับถ้าเกิดพระสงฆ์เนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้เลยตรงหน้าผากเลยใช่ไหมครับพอเป็นครูอาจารย์ก็ลงมาตรงที่จมูกพอเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับเราก็ลงมาตรงคางนะครับมันจะสเต็ปแบบนี้นะ โอเคครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวครูพาเรามาทำแบบฝึกหัดกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับไม่ใช่นะครับบางทีเนี่ยครูอาจจะใช้โจทย์แบบนี้นะครับให้พวกเราเนี่ยอ่านโจทย์ดีๆนะ ข้อนี้นะครับตอบ ข้อ4นะครับเป็นการแสดงอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เป็นการช่วยสืบทอดพุทธศาสนาเลยนะครับผม ต่อมานะครับองค์ประกอบที่สำคัญในการจัดบริเวณสำหรับประกอบศาสนพิธีเนี่ยคืออะไรเลยต้องมี ไม่มีไม่ได้เลยข้อนี้นะครับตอบข้อ1นะครับโต๊ะหมู่บูชานั่นเอง อันนี้ต้องมีเลยนะ เรามาดูข้อสุดท้ายกัน การจัดพิธีกรรมทางศาสนาควรคำนึงถึงข้อใดมากที่สุดนะครับเมื่อกี้ครูได้บอกไปแล้ว ตอบข้อ2นั่นเองความถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ และจะต้องทำไมด้วยจะต้องประหยัดเรียบง่ายและให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ผิดศีลธรรมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ